ถอดรหัสลับสมองเงินล้านตอนที่สามค่ะวันนี้วันนี้ทุกคนจะได้รู้ในเรื่องของการเข้าสู่ขั้นตอนการลงมือทำแล้วนะคะเรานะคะได้เรียนรู้กันมาสองวันใช่ไหมที่เราเริ่มแต่วันแรกนะคะเราก็รู้แล้วเนาะว่าเราจะต้องเริ่มจากภายในถูกไหมคะโลกภายในของเราเนาะวันนี้วันที่สามค่ะทุกคนก็ยังอยู่ในการทำในความรู้สึกความคิดในโลกภายในของเรานะคะเหมือนเดิมนะคะอย่างที่เขาบอกว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เนี่ยนะคะเราจะต้องใช้ความรู้สึก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้การลงมือทำจริงๆเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชีวิตเราก็ประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ค่ะเกดจะเสนอคำว่าการโฟกัสค่ะและการเหลือเฟือค่ะโฟกัสคืออะไรคือส่งความรู้สึกทุกคนนะเราลงมือทำใช่ไหมคะด้วยการโฟกัสเราตั้งเป้าหมายตั้งตั้งเป้าหมายตั้งความฝันของเราไว้เรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราควรทำคือให้เราโฟกัสในเป้าหมายนั้น ทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรถ้าเราไม่มีพลังโฟกัสไม่มีการโฟกัสบางคนอาจจะเข้าใจยากโฟกัสอะไรวะการโฟกัสก็คือการทำมันอยู่อย่างนั้นแหละทำมันอยู่อย่างนั้นทำต่อเนื่องทำจนถึงเป้าหมายของเราโดยที่ไม่วอกแวกไม่วอแวไม่มองข้างทางไม่มองเหตุการณ์สถานการณ์ข้างทางไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรให้เราโฟกัสที่เป้าหมายของเราอย่างเดียวให้เราลงมือทำเดินหน้าอย่างเดียวนะคะแล้วความรู้สึกที่ในระหว่างทางที่เราเดินไปให้เรารู้สึกว่าเหลือเฟือทุกอย่างมันเหลือเฟือถึงแม้เหตุการณ์จริงสถานการณ์จริง มันจะไม่มีอะเรื่องเงินตอนนี้เราโฟกัสเรื่องเงินอยู่ใช่ไหมนะถึงแม้เหตุการณ์จริงเรื่องเงินเราจะยังไม่มีแต่ความรู้สึกค่ะให้เรารู้สึกว่าเรามีเงินมากมายเหลือเฟือไม่ว่าจะทำอะไรก็เหลือเฟือความรู้สึกเหลือเฟือความสุขเหลือเฟือเงินทองมากมายเหลือเฟือเราทำอันนี้ติดขัดไม่ติดขัดทุกอย่างเราเหลือเฟือจักรวาลหรือทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ธรรมชาตินี้มีความเหลือเฟือให้กับเรา จงรู้สึกแบบนี้ในตลอดการเดินทาง นะคะ วันนี้ค่ะให้ทุกคนรู้สึกแห่งการเหลือเฟือรู้สึกถึงการเหลือเฟือและ ในระหว่างที่เรารู้สึกนะก็ให้เราเดินตรงไปสู่เป้าหมายของเรา แล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการอันนี้วิธีที่เกดได้เรียนรู้มานะคะอันนี้เป็นความรู้ที่เกดเรียนจากครูสิตามาอีกทีนึงเนาะแล้วครูสิตานะคะก็ได้เรียนจากถอดรหัสลับสมองเงินล้านอีกทีนึงนะคะเกดก็เอามาบอกทุกคนนะแบบย่อๆแบบเข้าใจง่ายๆนะคะไม่ได้ใช้คำวิชาการอะไรมากมายนะให้ทุกคนนะตั้งใจนะไปลงมือทำนะไปเรียนรู้กันเนาะเกดได้ผลมาแล้วนะคะก็อยากจะบอกแบ่งปันทุกคนแล้วเจอกันในตอนที่สี่ค่ะ